สวัสดีครับ ผมศุภพิชญ์ โยธี ชื่อเล่นบิ๊กครับ เรามาให้ความหมายคำว่าความรู้จักประมาณ คืออะไร ความรู้จักประมาณ ตามภาษาบาลีว่า มัตตัญญุตาสทาสาธุ ความรู้จักประมาณยังประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ ทำไมคนเราต้องรู้จักประมาณคำว่าเราจะรู้จะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องรู้จักประมาณตนว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำ ทำตัวพอดีพอดี อย่าทำเกินประมาณ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันเกินประมาณไม่ดีทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง จะงามจะพอเหมาะจะพอสมควร ต้องรู้จักประมาณ ไม่ว่าการกินอาหารรับประทานอาหาร ทำอะไรก็แล้วแต่ การเลือกซื้อสิ่งของต่างๆ การแต่งตัวก็เหมือนกัน เราต้องรู้จักประมาณตน ประมาณตนแบบไหน ว่าแต่งตัวแบบไหนจะเหมาะกับเรา ประมาณว่าเรา สมควรใส่ชุดอะไร ให้เหมาะกับเรา ให้เหมาะแก่ฐานานุรูปของเรา สรุปแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ออกมาดี ให้บุคลิกท่าทาง ดี สมน้ำสมเนื้อและสมวัย ขอบคุณครับ